วันที่7แนวทางมหัศจรรย์นในการหลุดพ้นจากด้านลบบุคคลผู้สำนึกรู้คุณจะขอบคุณในทุกสภาวะการพระบาฮาอุลลาผู้ก่อตั้งศาสนาบาไฮาชาวเปอร์เซียไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์อันยุ่งเหยิงความกดดันทางการเงินสุขภาพไม่ดีหรือปัญหาในการงานสถานการณ์ด้านลบนั้นเกิดขึ้นเพราะการขาดการสำนึกรู้คุณมาเป็นระยะเวลาอันาน,านหากเราไม่สำนึกรู้คุณสิ่งต่างๆในชีวิต ก็เท่ากับเราไม่เห็นความสําคัญของสิ่งเหล่านั้นโดยไม่ได้ตั้งใจการไม่เห็นความสําคัญคือสาเหตุสําคัญของด้านลบเพราะเมื่อไม่เห็นความสําคัญในสิ่งใดเราก็ไม่ให้การสํานึกรู้คุณสิ่งนั้นและได้หยุดยั้งความมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตเราเช่นเดียวกับที่การขอบคุณใครๆหรือสิ่งใดๆจะนําพาชีวิตเราให้เพิ่มพูนขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์การไม่เห็นความสําคัญของสิ่งใดก็จะนําพาชีวิตเราไปสู่การเสื่อมถอย คุณสำนึกรู้คุณสุขภาพเฉพาะเวลาสุขภาพดีหรือว่าสังเกตเรื่องสุขภาพก็ต่อเมื่อร่างกายเกิดอาการบาดเจ็บหรือป่วยล่ะคุณสำนึกรู้คุณการงานทุกวันหรือให้คุณค่ากับงานก็เพียงเวลาได้ข่าวว่าจะมีการลดจำนวนพนักงานลงคุณสำนึกรู้คุณเงินเดือนหรือค่าแรงทุกเวลาที่ได้รับหรือไม่เห็นว่าเงินเดือนหรือค่าแรงนั้นสำคัญเลยคุณสำนึกรู้คุณคนที่คุณรักเวลาที่ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น หรือเวลาที่มีปัญหากันก็เอาเรื่องคนที่คุณรักไปคุยให้คนอื่นฟังคุณสำานึกรู้คุณรถยนต์เฉพาะช่วงที่ไม่มีปัญหาหรือคิดถึงรถเฉพาะเมื่อรถเสียเท่านั้นคุณสำานึกรู้คุณการมีชีวิตอยู่ในแต่ละวันหรือใช้ชีวิตไปวันๆโดยไม่เห็นคุณค่าใ,ใดๆเลยละ่ะการไม่เห็นความสำคัญของสิ่งต่างๆเป็นผลให้เกิดการตำหนิบ่นว่าเกิดความคิดและวาจาที่เป็นลบเมื่อคุณบ่นว่าตามกฎแห่งการดึงดูด คุณก็ต้องนำเอาสิ่งต่างๆที่ต้องคอยบ่นว่าเข้ามาในชีวิตมากขึ้นถ้าคุณบ่นเรื่องอากาศการจราจรเจ้านายคู่สมรสครอบครัวเพื่อนคนแปลกหน้าการเข้าคิวรอใบแจ้งหนี้เศรษฐกิจราคาข้าวข,ของหรือบริการใดจากบริษัทใดบริษัทหนึ่งนั่นคือคุณไม่สำนึกรู้คุณและคุณกำลังผลักชีวิตในฝันของคุณให้ดิ่งลงเหว้ดยการบ่นเหล่านั้นตอนนี้คุณคงเข้าใจแล้วว่า การบ่นความคิดและวาจาด้านลบและการไม่เห็นความสําคัญของสิ่งต่างๆหยุดยั้งสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณตอนนี้คุณคงเข้าใจแล้วว่าเวลาเกิดอะไรแย่ๆเป็นเพราะคุณไม่ได้สํานึกรู้คุณให้เพียงพอโดยไม่ได้ตั้งใจเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะคิดอะไรในด้านลบหากคุณสํานึกรู้คุณเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะวิพาก์วิจารณ์และตําหนิติเตียนเมื่อคุณสํานึกรู้คุณเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะรู้สึกเศร้าส้อย หรือมีความรู้สึกในทางลบเวลาที่คุณรู้สึกสํานึกรู้คุณแถมข่าวที่ดีที่สุดก็คือถ้าคุณเกิดสถานการณ์ด้านลบในชีวิตขณะน,นี้การเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นั้นโดยการสํานึกรู้คุณจะไม่ใช้เวลานานเลยสถานการณ์ด้านลบจะหายไปชั่วลัดนิ้วมือเดียวอย่างกับสิ่งมหัศจรรย์เริ่มแรกเลยคุณต้องมองหาสิ่งที่จะทำให้สำนึกรู้คุณขณะที่อยู่ในสถานการณ์ด้านลบแม้จะยากแสนยากก็ตาม แม้ว่าเรื่องจะเลวร้ายแค่ไหนคุณก็จะพบสิ่งที่สำนึกรู้คุณได้เสมอโดยเฉพาะเมื่อคุณรู้ว่าการสำนึกรู้คุณของคุณจะแปลเปลี่ยนสถานการณ์ด้านลบทุกประการได้อย่างน่ามหัศจรรย์วอลดิสนีย์ผู้รู้จักความมหัศจรรย์อันแท้จริงได้แสดงวิธีทำเช่นนี้ให้เราดูในภาพยนตร์เรื่องโพลิยานาภาพยนตร์เรื่องโพลิยานายุคป,ปี1960ของดิสนีย์เสนอเรื่องของเกมดีใจ ซึ่งมีอิทธิพลอันลึกซึ้งต่อฉันสมัยยังเยาว์วัยฉันเล่นเกมดีใจที่มีอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ตั้งแต่เด็กจนโตการเล่นเกมดีใจนั้นก็คือคุณต้องหาสิ่งต่างๆให้มากที่สุดเท่าที่จะหาได้มาให้คุณดีใจโดยเฉพาะขณะที่อยู่ในสถานการณ์ด้านลบการหาสิ่งที่ทําให้คุณดีใจหรือหาสิ่งที่ทําให้คุณสํานึกรู้คุณในสถานการณ์ที่เป็นด้านลบจะทําให้ค้นพบทางออก วอว์ดิสย์แสดงพลังมหัศจรรย์แห่งการสำนึกรู้คุณในพลริยนนาให้เราเห็นและหลายพันปีก่อนหน้านั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงแสดงหนทางในการใช้พลังมหัศจรรย์เดียวกันนี้เมื่อตรัสว่าเราพึงลุกขึ้นและขอบคุณเพราะหากเราเรียนรู้อะไรไม่ได้มากนักในวันนี้อย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้อะไรบ้างและหากเราไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยอย่างน้อยเราก็ไม่ได้เจ็บป่วยและหากเราเจ็บป่วย อย่างน้อยเราก็ยังมีชีวิตอยู่เช่นนั้นเรามาขอบคุณกันเถิดพระโคตมะพุทธเจ้าพระบรมมหาศาสดาของพระพุทธศาสนาจงใช้พระพุทธวจนะนี้เป็นแรงบันดาลใจของคุณและในวันนี้ให้หยิบปัญหาหรือสถานการณ์ด้านลบอย่างหนึ่งในชีวิตที่คุณต้องการแก้ไขมากที่สุดแล้วมองหาสิบสิ่งที่ควรจำานึกรู้คุณฉันทราบค่ะว่าการเริ่มปฏิบัติการนี้ออกจะเป็นเรื่องท้าทายสักหน่อย แต่พระพุทธองค์ทรงแสดงแนวทางในการปฏิบัติแล้วจงทำรายการสิบสิ่งเขียนลงในคอมพิวเตอร์หรือในสมุดบันทึกการสำนึกรู้คุณของคุณตัวอย่างเช่นปัญหาของคุณอาจจะเป็นเรื่องของคุณตกงานและแม้จะพยายามสักเพียงใดก็ย,ยังหางานทำไม่ได้เพื่อจะเปลี่ยนสถานการณ์เช่นนี้ได้อย่างน่ามหัศจรรย์คุณต้องปฏิบัติการสำนึกรู้คุณให้สถานการณ์นี้อย่างตั้งอกตั้งใจ นี่คือตัวอย่างบางส่วนในสิ่งที่คุณอาจจะใช้กล่าว 1. ฉันสำนึกรู้คุณเหลือเกินที่มีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้นระหว่างช่วงเวลานี้ 2. ฉันสำนึกรู้คุณที่ชีวิตฉันเขาที่เข้าทางขึ้นเยอะเลยเนื่องจากมีเวลาว่างมาจัดระเบียบ 3. ฉันสำนึกรู้คุณที่ชีวิตส่วนใหญ่ฉันมีงานทำทำให้มีประสบการณ์ 4. ฉันสำนึกรู้คุณจริงๆที่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ฉันว่างงาน 5. ฉันสำนึกรู้คุณที่มีงานมากมายในโลกนี้ทำยังมีงานใหม่ๆเกิดขึ้นในแต่ละวัน 6. ฉันสำนึกรู้คุณทุกอย่างที่ได้เรียนรู้ในการสมัครงานและการได้สัมภาษณ์งาน 7. ฉันสำนึกรู้คุณที่สุขภาพฉันดีและยังทำงานได้ 8. ฉันสำนึกรู้คุณกำลังใจและการสนับสนุนของคนในครอบครัว เกันสำนึกรู้คุณสิ่งอื่นๆที่ยังเหลืออยู่เพราะเป็นสิ่งจำเป็นกับฉัน 10. ฉันสำนึกรู้คุณที่การตกงานครั้งนี้ทำให้ฉันตระหนักว่าการมีงานทำม,มีความหมายต่อฉั้นขนาดไหนฉันไม่เคยตระหนักเรื่องนี้เลยจนบัดนี้ผลตอบแทนจากการสำนึกรู้คุณของคนที่ว่างงานการสำนึกรู้คุณจะดึงดูดสภาวะแวดล้อมที่แตกต่างออกไปเข้ามาและสถานการณ์ปัจจุบันก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่ามหัศจรรย์ พลังแห่งการสำนึกรู้คุณยิ่งใหญ่กว่าสถานการณ์ด้านลบและมีหนทางไม่จำกัดที่สถานการณ์ด้านลบจะเปลี่ยนแปลไปสิ่งที่คุณทำก็แค่ปฏิบัติการสำนึกรู้คุณและคอยดูความหัศจรรย์เข้ามาทำหน้าที่ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะเป็นเรื่องของลูกชายที่มีความสัมพันธ์แย่ๆกับผู้เป็นพ่อลูกชายรู้สึกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่เคยดีพอเลยในสายตาของผู้เป็นพ่อ หนึ่งฉันสำนึกรู้คุณที่ความสัมพันธ์ส่วนใหญ่ในชีวิตฉันดีจริงๆ 2. สองฉันสำนึกรู้คุณคุณพ่อที่ทำงานหนักเพื่อให้ฉันได้รับการศึกษาแบบที่พ่อเองไม่เคยได้สามฉันสำนึกรู้คุณพ่อที่เลี้ยงดูครอบครัวของเรามาตลอดตั้งแต่ฉันยังเยาว์วัยเพราะฉันไม่รู้เลยว่ากว่าจะทำให้ครอบครัวเราเดินหน้าไปได้พ่อต้องใช้ทั้งการทำงานหนักและเงินมากแค่ไหนเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว 4. ฉันสำนึกรู้คุณพ่อที่พาฉันไปเล่นบาสเกตบอลทุกวันเสาร์ตอนฉันยังเด็ก 5. ฉันสำนึกรู้คุณที่พ่อไม่ได้เข้มงวดกับฉันในทุกวันแบบนี้แบบที่พ่อเคยเป็นในอดีต 6. ฉันสำนึกรู้คุณที่พ่อใส่ใจฉันมากเหลือเกินเพราะพ่อคงไม่ค่อยเข้มงวดหรอกถ้าพ่อไม่ใส่ใจมากขนาดนี้เจ็ด ฉันสำนึกรู้คุณที่ความสัมพันธ์ของฉันกับพ่อทําให้ฉันได้เรียนรู้ที่จะมีความเห็นอกเห็นใจและความเข้าใจอย่างยิ่งให้ลูกๆของตัวเอง 8. ฉันสำนึกรู้คุณพ่อที่แสดงให้ฉันเห็นว่าการให้กําลังใจสําคัญเพียงไรในการเลี้ยงลูกให้มีความสุขและมีความมั่นใจ 9. ฉันสำนึกรู้คุณจริงๆเวลาที่ฉันได้หัวเราะร่วมกับพ่อคนบางคนไม่เคยได้มีโอกาสนี้เพราะพวกเขาไม่มีพ่อ และอีกหลายคนที่สูญเสียพ่อไปจึงไม่มีโอกาสหัวเราะก,กับพ่ออีกสิทธิฉันสำนึกรู้คุณจริงๆที่ฉันมีพ่อประาทามกลางช่วงเวลาอันยากลำบากก็ยังมีช่วงเวลาแห่งความสุขและยังมีช่วงเวลาแห่งความสุขร่วมกับพ่อรอคอยอยู่ข้างหน้ามากขึ้นความรู้สึกสำนึกรู้คุณพ่อที่มาจากใจของลูกชายสิ่งที่เขาได้รับตอบกลับก็คือเขาจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพ่อให้ดีขึ้นลูกชายจะเปลี่ยนวิธีคิดและรู้สึกเกี่ยวกับพ่อ ซึ่งก็เปลี่ยนซึ่งก็จะเปลี่ยนสิ่งที่เขาได้รับจากพ่อในทันทีทันใดแม้ว่าจะเป็นแค่การสำนึกรู้คุณในใจแต่ด้วยระดับที่เพิ่มขึ้นและเต็มไปด้วยพลังการสำนึกรู้คุณของลูกชายจึงก่อให้เกิดผลอันมหัศจรรย์นในความสัมพันธ์ของเขากับพ่อถ้าเขารักษาการสำนึกรู้คุณนี้ไว้ต่อไปโดยกฎดแห่งการดึงดูดลูกชายก็ต้องได้รับสภาวะแวดล้อมที่ดีขึ้นจากพ่อและความสัมพันธ์ระหว่างกันต้องเริ่มพัฒนาขึ้นในทันทีจำไว้ว่า คุณบอกให้การสำนึกรู้คุณทำงานได้โดยวิธีที่คุณรู้สึกคุณควรรู้สึกดีขึ้นมากในสถานการณ์ที่เป็นลบหลังจากปฏิบัติการสำนึกรู้คุณหลักฐานแรกสุดที่พลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณทำงานก็คือความรู้สึกของคุณดีขึ้นเมื่อคุณรู้สึกดีขึ้นในสถานการณ์นั้นแล้วคุณจะรู้ว่าสถานการณ์นั้นจะดีขึ้นและทางออกของปัญหาจะปรากฏให้เห็น คำตอบที่คุณต้องการในการแก้ปัญหาสถานการณ์ที่ย่ำแย่จะได้มาด้วยการมุ่งไปที่การสำนึกรู้คุณเกี่ยวกับสถานการณ์นั้นจนกระทั่งในใจคุณรู้สึกดีขึ้นจากนั้นก็จะเห็นความมหัศจรรย์ทํางานกับโลกภายนอกอย่างน่าตื่นตาตื่นใจในการทำรายการให้แน่ใจว่าคุณได้เขียนถึงแต่ละสิ่งในสิบสิ่งที่คุณสำนึกรู้คุณด้วยวิธีต่อไปนี้ฉันรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณอะไรหรือฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆที่อะไรและจบแต่ละประโยคด้วยสิ่งที่คุณสำนึกรู้คุณคุณอาจใช้วิธีของวอลด์ดิสนีย์ในการใช้พลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณแ้าคิดว่าง่ายกว่าก็ได้ฉันรู้สึกดีใจที่จุดๆและจบประโยคด้วยสิ่งที่คุณรู้สึกดีใจพอคุณเขียนรายการสิ่งที่คุณสำนึกรู้คุณสิบสิ่งเสร็จแล้วให้จบปฏิบัติการแนวทางมหัศจรรย์ในการหลุดพ้นจากด้านลบ ด้วยการเขียนว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณสำหรับวิธีแก้ปัญหาที่สมบูรณ์แบบและสำหรับวันนี้มาดูกันว่าคุณจะผ่านหนึ่งวันไปได้โดยไม่ได้พูดอะไรในทางลบเลยได้หรือไม่อาจจะดูท้าทายหน่อยแต่ก็มาดูกันว่าคุณทำได้หรือไม่ในหนึ่งวันเหตุผลสำคัญที่ให้คุณทำอย่างนี้เพราะพวกเราส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่าเราพูดจาในทางลบมากแค่ไหนแต่คุณจะรู้ตัว หลังจากเฝ้าระวังวาจาของคุณในหนึ่งวันนี้จงจำไว้ว่าด้านลบและเสียงบ่นจะนำเรื่องเหล่านี้มามากขึ้นด้วยและหากคุณรู้ตัวว่ากำลังจะคิดหรือจะพูดอะไรก็หยุดเสียและตัดสินใจก่อนว่าคุณอยากได้ผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณกำลังจะเอ่ยออกไปหรือเปล่านี่คือวิธีทางมหัศจรรย์ที่คุณใช้ได้ถ้าคุณสังเกตว่าตนเองกำลังคิดหรือกำลังพูดอะไรที่เป็นด้านลบออกมา ให้หยุดเสียทันควันและกล่าวว่าแต่คงต้องบอกว่าฉันสำนึกรู้คุณจริงๆสำหรับสำหรับเรื่องอะไรให้จบประโยคด้วยสิ่งใดก็ตามที่คุณสำนึกรู้คุณนำวิธีทางมหัศจรรย์เช่นนี้ไปกับคุณด้วยและนำไปใช้เมื่อใดก็ตามที่ต้องการและหากมีปัญหาหรือสถานการณ์เล็กๆน้อยๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจงจำไว้ว่าให้ใช้การสำนึกรู้คุณดับให้หมอดไปก่อนที่จะลุกโพลงขึ้นมา ในขณะเดียวกันคุณก็จะจุดประกายให้ความมหัศจรรย์เข้ามาในชีวิตปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลข7แนวทางมหัศจรรย์ในการหลุดพ้นจากด้านลบ 1. คิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิตโดยทำรายการสิ่งดีๆ10อย่างเขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณอ่านรายการนั้นอีกครั้งและเมื่ออ่านสิ่งดีๆแต่ละอย่างจบให้กล่าวว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณ และให้รู้สึกสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ 2. เลือกปัญหาหรือสถานการณ์ด้านลบในชีวิตคุณขึ้นมาหนึ่งอย่างที่คุณต้องการแก้ไขมากที่สุด 3. ทํทำรายการสิบสิ่งที่คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณที่เกี่ยวกับประสบการณ์ด้านลบนี้ 4. ตอนท้ายของรายการให้เขียนว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณสำหรับวิธีแก้ปัญหาที่สมบูรณ์แบบห สำหรับวันนี้มาดูกันว่าคุณจะผ่านหนึ่งวันไปได้โดยไม่ได้พูดอะไรในทางลบเลยได้หรือไม่หากคุณรู้ตัวว่ากำลังคิดหรือกำลังจะพูดอะไรที่เป็นด้านลบให้ใช้วิธีทางมหัศจรรย์หยุดเสียทันทีและกล่าวว่าแต่คงต้องบอกว่าฉันสำนึกรู้คุณจริงๆสำหรับสำหรับเรื่องอะไร 6. ก่อนหลับไปในคืนนี้ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือหนึ่งและกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ สำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนี้